คลิปนี้นะครับจะมารับเหรียญนะครับ Quantum นะครับ Quantum ไม่รู้ว่าตอนนี้มัน น่าจะรับเหรียญไม่ได้นะครับ แต่น่าจะเป็นการซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ลองดูนะครับผมว่าจะได้ไหม กด Copy นะครับผม เปิดที่ Trust Wallet มาที่ DApp กดค้างกดวางครับ คลิกตรงกลางครับ กดถูกด้านล่าง รูป Ethereum ครับ เปลี่ยนเป็น Smart Chain ครับ ยี่สิบสามบาท อ่าลองดูนะครับ แอปพูฟนะครับ แล้วก็ไปหา สามขีดนะครับ อ้าว เดี๋ยวหานั่นก่อนนะครับ อ๋อ นี่ครับ กดตรงนี้ไปเลยนะครับ สามหมื่นเจ็ดครับ ผู้ถือครองสามหมื่นเจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมกดตรงนี้ไปนะครับ Copy ไปนะครับ อ๋อ ไม่ต้อง ปิดตรงนี้ครับ มาที่ Wallet ครับ สองขีดด้านบน กดค้างครับ กดวาง แล้วก็กดเปิดตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับ อุ้ย ได้มาสามล้านครับ เยอะอยู่นะครับ ย้อนกลับมาดูเว็บไซต์ครับ Pancake PancakeSwap ลองไปดูนะครับผม อ่า PancakeSwap นะครับ มาดูนะครับ ว่า swap ได้ยัง Select currency กดวางครับ มีจริงๆด้วยนะครับ Import คิว ที เอ็ม นะครับ เออ ใช่ครับ ก็สามารถ อ่า swap ได้นะครับผม ในแพนเค้กนะครับ อ่า เคเมื่อกี้เป็นการซื้อขายนะครับ แต่ซื้อในราคาที่ถูกครับ ยี่สิบสาม บาท นี่ครับ สามล้าน สามล้านนะครับ โอ้โห อันนี้ สี่สิบ สี่สิบห้า ล้าน โอน ตรงนี้มันมีใน Pancake Swap ด้วยนะครับ มันจะมีบอกนะครับ ถ้า swap จาก Pancake นี่นี่นี่ Pancake Swap วี สอง คิว ที เอ็ม นะครับ ยี่สิบแปด ล้าน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย